3 2 action
สวัสดีครับ ผมไก่กะละมังนะครับ ผม ก็วันนี้มีความยินดีมากๆนะครับ ผมได้มานั่ง อยู่ใกล้ๆกับอาจารย์นะครับ อาจารย์ไข่อาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> พอดีก็ อาจารย์ จะให้เกียรติ แฟนคลับไก่กะละมังด้วย แล้วก็แฟนคลับของอาจารย์ไข่ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีโปรเจกต์เล็กๆร่วมกับอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่จะได้ทำงานร่วมกันนะครับ ก็มีความยินดีและก็มีความภาคภูมิใจ ในตัวเองมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับอาจารย์นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะให้เกียรติน้องไก่นะครับ แล้วก็แฟนคลับคนใต้บ้านเราด้วยนะครับ อาจารย์
ครับ
ไข่บอกว่าเดี๋ยวจะมาเจอ แฟนๆของไก่กะละมังนะครับซึ่งผมก็ทำการไลฟ์สดอยู่ทุกคืนนะครับ อันนี้ก็พูดกลางบ้างใต้บ้างนะครับ ก็อยากให้อาจารย์ฝากถึงแฟนๆของไก่กะละมัง และก็แฟนของอาจารย์ที่อยู่ในเพจของน้องไก่นิดนึงครับ ซึ่งผมเชื่อว่า เยอะมากๆครับอาจารย์
ครับ
เยอะมากๆครับอาจารย์
ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับน้องไก่อีกครั้งนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ ผมกับน้องไก่นะครับมีโปรเจกต์นะครับที่จะทำร่วมกันในทางดนตรี ที่ผมถือว่าสนุกแน่ นะครับ ส่วนจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องคอยติดตามกันเป็นระยะ นะครับก็จะมาใช้ห้องสตูดิโอของน้องไก่นี่แหละครับ
ครับยินดีมากครับอาจารย์ครับ
เป็นที่รวม โปรเจกต์ใหม่รวมโมงกัน
รวมมง <laughs> ครับรวมมงครับอาจารย์
นะครับว่าเราจะไอ้ดนตรีที่เราคิดมันจะเป็นยังไง
ครับ ครับผมอาจารย์ครับ
ระหว่าง การเล่นกีตาร์อย่างดุเดือดแบบไก่กะละมัง
ครับผม
แล้วก็กับการรวมระหว่าง percussion
ครับผม
นะครับรูปแบบของการเล่นดนตรี
ครับผม
ในรูปแบบที่จะทดลอง
ครับอาจารย์
ทำดูว่ามันจะเป็นยังไงเข้ากันยังไงก็ให้ติดตามกันนะครับที่เพื่อนน้องนะครับคนใต้บ้านเรากัน
ครับผม ครับผม ครับผม
นุกแหน่นะครับน้องไก่กะละมังถือว่าเป็น คนดนตรีที่แท้จริงด้วยวิญญาณของคนใต้บ้านเราอีกคนนึงนะครับเป็นคนใต้ระดับประเทศ ในระดับสากล ที่แข็งแล้วก็มุ่งมั่นและขยันเหลือเกิน นะครับมีความหลากหลายพิเศษมากผมยืนยันนะครับนี่คือใต้โมเดิร์นอีกคนนึงของคนใต้บ้านเรา นะครับก็ฝากด้วยนะครับน้องไก่ก็เป็นคนโมเดิร์นไก่โมเดิร์น
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ขยัน ทำงานนิสัยดีเรียบร้อยผมยืนยันครับที่รู้จักน้องมา น้องเป็นยังไงน้องก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นคนที่มีไฟตลอดเวลาเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเขาเจอคนที่มีไฟที่ลักษณะคล้ายๆกันเราจะชอบแต่รู้ว่าเราชอบดนตรีบางอย่างเหมือนกันแต่ยังไงเดี๋ยวค่อยมาในการน้องไก่เขาอีกที
อย่างวันนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
ที่ผมเพิ่งได้คุยกับอาจารย์นะครับผมเพิ่งรู้ว่าอาจารย์ขออนุญาตอาจารย์ก็ชอบ AC/DC ด้วย
โอ้เป็นไอดอลผมเลยครับ
ผ มรู้สึกถึงมากเลยครับพี่น้องบ้านเราครับอาจารย์ชอบ AC/DC ครับอาจารย์ครับแฟนๆที่ในไลฟ์สดที่ผมเล่นทุกคืน AC/DC เยอะมากเลยครับอาจารย์แล้วผมว่าถ้าเกิดอาจารย์ ได้มา อยู่ในตรงไลฟ์สดไม่ว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยครับ แฟนๆเขาคงจะทึ่งมากเพราะว่าเขาคงไม่รู้ในบางมุมของอาจารย์ครับว่าอาจารย์ชอบออกัสยังแห่งคณะ AC/DC และก็ทุกคนในวง AC/DC มากๆผมก็ยังทึ่งเลยครับวันนี้ผมเพิ่งรู้วันแรกด้วยครับ FC ทุกท่านครับ <laughs> ผมเพิ่งรู้วันแรกจริงๆ
ไม่มีใครเล่นถ้าเดินเป็ดได้หรือถ้าขอตังแม่ได้เท่ากับออคัสยัง
<laughs> สุดยอดยัน
นะ นักเรียนมัธยม
<laughs>
อนุบาลกับชุดนั้นเขาเล่นด้วยวิญญาณ
ครับอาจารย์ครับ
แต่จริงๆก็ชอบหลายวง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางบ๊อบมาเล่ในเร็กเก้
โอ้โหอาจารย์
นะครับหรือว่าการเล่นดนตรีในภาคที่เป็นถือว่าเป็นตำนานของ
ครับผม
เนวาน่าคือเคิร์ตโคเบน
โอ้โหอาจารย์
เคิร์ตโคเบนปกติก็จะเล่นแบบหวด
สุดยอดมาก
แต่ว่ามีวันหนึ่งเขาเปลี่ยนสไตล์มาเล่นเป็นอะคูสติกซึ่งกลายเป็นเรียกว่า
ครับ ครับ
the best ของการแสดงที่ดีที่สุดของโลกอีกวงหนึ่งก็คือเคิร์ต
โอ้ครับ ครับ
โคเบน
ครับ
ภาคอะคูสติก
ใช่ครับอาจารย์
แล้วบางคนหลายคนผมก็ชอบเช่นเม็ดกีตาร์ที่นิ่มแบบมาร์คนอฟเพลอร์
โอ้โห
มันนุ่มแล้วก็มันได้หัวใจเหลือเกิน
อาจารย์ นี่มันเข้าโม่งหมดเลยครับ Dire Straits ครับผมโอ้
มันมีหลากหลายคือผมชอบหลากหลายแต่ละคนซึ่งโดย
โอ้
standard ที่คนรู้จักอีริคแคลปตันก็เป็นอย่างที่เห็นอยู่
โอ้ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็แต่ว่ามาร์คนอฟเพลอร์นี่แบบกีตาร์หรือเม็ดหรือคีย์ที่เขาเลือกมานี่แบบมันคลาสสิกมาก
โอ้ ไป
เพราะฉะนั้นผมชอบหลากหลายนั่นแหละแต่ว่าถ้าสำหรับการแสดงในหลายๆมิติถ้าเกิดเรารวมทั้งหมดมารวมไว้ล่ะ
สุดยอดเลยครับ ครับ
มันจะสนุกขนาดไหน
ครับ อันนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ได้คุยแล้วก็รับรู้อีกมุมหนึ่งของอาจารย์ซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อนจริงนะครับผมไม่เคยรู้แต่ว่าในบางเวลาที่ผมเคยศึกษา อาจารย์เนี่ยก็ผมก็คาดเดาไว้ตรงนี้แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ ตรงกันมากๆครับ
ครับ
แล้วก็ผมรู้สึกดีใจที่ มันตรงกับในความคิดที่น้องไก่คิดในสิ่งที่อาจารย์ เป็นอยู่ในบางส่วนในบางมุมของภาคดนตรีนะฮะ อย่างเมื่อกี้ก็เพิ่งได้รู้ครับมาร์ค นอฟเลอร์แห่งคณะ Dire Straits นะครับซึ่งเป็นศิลปินที่ผมก็ชอบมากๆและผมก็เล่นอยู่ทุกวัน
นุ่มเหลือเกินนะ
นุ่มมากๆครับไม่ต้องใช้ pick เลยครับนิ้วอย่างเดียว